สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดรยาหนึ่งคนแล้วก็ผมบิดไปเมื่อวันกี่วันก่อนไม่รู้ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากเล่น UR ผมอยากเล่นอีเวนต์ใหม่เนี่ย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม pubgmobile บนเว็บเข้าไวมาก มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คนะครับแถม Richman Coin ด้วยนะไว้เป็นส่วนลด แล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนกับทาง Richman Shop นะครับใครอยากเติมเกมแล้วก็สามารถเติมกับทาง Richman Shop ได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือ เติมเกมราคาถูกเลยที่วันนี้ Richman เดี๋ยวรอเว็บใหม่มาทุกคนน่าจะวันที่เท่าไหร่นะวันที่ 4 วันที่ 5 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มาเดี๋ยวเราลงในเปกาโดเลยก็แล้วกันนะครับไป โหมดนี้สำหรับเปกาโดผมบอกเลยว่าเขาเล่นกันนิ่งมากๆเลยนะถ้าแบบ พวกตึก สนามมวยแบบตึกแดงนะครับมาผมเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ ต้นเกมยังไงเราก็ต้องรีบเล่นก่อนครับแม้นเขาจะเล่นนิ่งกันนะครับ เอ้าตกชิบหายแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับเอาก่อนเลย รอเขาวิ่งมานะ เอ้าโอ้โห <laughs> หยุดยิงแม่งโผล่มาเลย เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการเลยเป็นไงล่ะ <laughs> มีเพื่อนดีถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง คำนี้ไม่เกินจริง มันมีตัวยิงเราข้างบนนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ
Watch out! Watch out!
เหมือนอยู่มุมที่เพื่อนมาครับ โหอยู่ไกลอยู่นะ แต่จริงไม่ค่อยอยากเล่นในตรงนั้นเลย
Help!
เบอร์3ร่วงซะละ แล้วจะชุบได้ไหมนะ ต้องเล่นก่อนนะทุกคนไม่งั้นมัน เราต้องกดไว้นะครับให้เพื่อนเข้าไปชุบกันนะ
Watch out!
มันบั๊กอีกแล้วนะ
Help!
Help!
โอ้โหทุกคนเพื่อนโดนหมดเลยวะชิบหายละผมจะเล่นทางไหนก่อนดีเนี่ย ไม่นะเพื่อนโอ้โหอยากไปช่วยนะดูดิมันติด ไม่ทันละ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยทุกคนผมต้องปล่อยทางนั้นละต้องช่วยเพื่อนละ โอเคล่วง
Awesome. Marked a location.
save ได้คนหนึ่งนะครับถึงเราจะเสียสองก็เหอะ
Awesome.
แต่เพื่อนไกลๆมัน save ไม่ได้อยู่แล้วนะมัน เพราะว่าผมให้ไปช่วยมันช่วยไม่ได้
Get in the car.
ไปขึ้นไปผมว่าเล่นได้ว่ะไปขึ้นรถมา อาจจะต้องขับฉลับนิดนึงนะ เรียบร้อยหมดโอเค
Awesome.
ไปขึ้นไปขึ้นรถต่อเลย
Get in the car. Our vehicle is smoking.
โอ้โหทุกคน ไอ้หมอกนี้ก็ถือว่ามาตอนช่วยชีวิตมากแต่ว่าปัญหาคือน้ำมันไม่หมด ถ้ามันมาก่อนหน้าถ้ามันมาตอนแบบน้ำมันเราไม่หมดนะโคตรดีเลยผมว่ามันช่วยแบบ ทำให้ศัตรูมันไม่เห็นเรานะครับ เลือดลดไปยาวๆเลยตอนนี้ คงต้องรอเขาวิ่งออกมานะครับไอ้ตี้ซ้ายเนี่ยเหมือนไปเอารถอะไรสักอย่างนะครับ
Marked a location.
ถ้าเขาไปเอารถเราน่าจะฟรีอยู่
Defend the mark.
มันเห็นผมปะเนี่ย เรียบร้อยแล้วตัวนี้ โอ้โหล่วงเร็วมาก
Awesome.
ชุดเดียวล่วงไปเลยผมเจาะยางก่อนนะ โอเคน่าจะได้ละ โอ้โหบั๊กเนินตลอดเลย ด่านนี้เขาเสียอย่างเดียวเลยมันบั๊กเนินแบบบางทีไปเปิดจุดจนเขารู้นะครับ
Watch out!
บักเนินเหมือนเดิมนะตรงนี้ โอ้โห ข้างหลังผมโคตรโล่งเลย โล่งมาก โอเค เรียบร้อยนะทุกคน ซ้ำเลยนะครับ
Awesome.
ตอนนี้โซนเราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเขาขับรถหรือวิ่งมาไงก็โล่งมากอะ3 2 ป้าเนตถึงแบบว่าสัก4 วิ ผมว่าถึงนะ เหมือนจะโดนอยู่นะ แต่มันโดนไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มโหนกเต็มเหน่ง โอ้โห ชิบหายละ <laughs> ไม่นะทุกคน ผมทำเพื่อนแพ้ ผมคิดว่าผมจะยิงฟรี เพื่อน เย้โปรด อย่านะ โหทุกคนแยกว่ะตรงๆ ถ้าเพื่อนชนะได้ผมแบบ
Awesome.
ให้เลย200โอ้ไม่น่าเลยผม โอเค ทุกคนก็ยังไงขอบคุณคนมากผมที่จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยคนยังไงก็คลิปนี้เราพาเพื่อนแต่งจริงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเสาร์นี้เซกุบายคนบ๊ายบายนะครับ